เดี๋ยวพามาดูโรบินสีพิเศษนะครับ สีน้ำเงินกับเหลือง สีฟ้าเนี่ยฟ้ากับเหลือง สองสีนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยเข้ามาในบ้านเรานะครับ คือมาแหละแต่มันน้อยมันน้อยมากกว่าที่จะเห็นสีนี้ส่วนมากเลยจะเป็นแดงกับ เหลืองไปเลยเหลืองสดๆนะไม่ใช่เหลืองอย่างนี้นะ มันมีเขียวด้วยนะครับสีเขียวก็มีนะครับมันจะหายสีพวกนี้มันจะไม่ค่อยเข้าไทย อันนี้มีเจ้าของแล้วนะ แล้วก็ ที สองร้อย เดิมญี่ปุ่น เดี๋ยวทำสวยๆก่อน นะครับ เก็บสีเก็บอะไรให้มันสวยๆเลยดูหางนะครับโอ้โหเบิ่มเริ่มเลยนะฮะ นี่ครับดูประกับแฮนด์มันเด็ก ที สองร้อย ญี่ปุ่นถังล่าง แล้วก็เราก็มี ที สองร้อย ถังบนญี่ปุ่นด้วยนะครับ แต่จะทำเก็บไว้ไอ้ถังบนจะเก็บไว้ ถังล่างจะปล่อย นะครับแล้วก็จะมี เอส สามสิบห้า เอส สามสิบห้า นะครับ แล้วข้ออ่อน ปั๊มน้ำทำไม่ทันนะชุดนี้ไม่ทันนะแล้วก็ชุดนี้ส่งวันนี้ไม่ได้นะส่งพรุ่งนี้นะครับไม่ทันรถเหมือนกัน ไม่ทันรถก็พรุ่งนี้ทีเดียวเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวคืนนี้เตรียมเครื่องไว้ให้ละ เตรียมเครื่องไว้ให้ละแล้วก็ เดี๋ยวว่ากัน ข้ออ่อนนะครับสำหรับใครที่ถามหาเยอะมากเลยถามข้ออ่อนผมเยอะแยะมากมายเลย นะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้ อันนี้มีลูกค้าสั่งไว้แล้ว นะครับ นี่ก็รอรอรีวิวสองสาม อันนี้พามาชมนี่ครับ สีพิเศษสีพิเศษ มีลูกค้า พิเศษสั่งเอาสองตัวเลยเอาคู่เลย <laughs> ยุ่งเลยทีนี้ นะครับต้องเดี๋ยวทำก่อน ก็ต้องทำของเจ้าเป้งอีกนะครับเป้งก็สีนี้นะครับเป็นสีค่อนข้างหายากสีสีพวกนี้หายากแต่ถ้าเป็นแดงเป็นเหลืองเหลืองไปเลยอย่างนั้นน่ะอันนั้นหาเยอะเยอะ ครับผมก็จะไม่ทำสีนะครับจะให้มันเดิมญี่ปุ่นแบบนี้ก็ เก็บเครื่องเก็บอะไรรายละเอียดเล็กน้อยนะครับ เท่านั้นก็พอนะครับอ่ะเดี๋ยวคืนนี้ไปเจอกันนะครับพี่ๆครับสวัสดีครับ